ในเรื่องของการเป็นสื่อออนไลน์เท่าใดแล้ว ขอต้อนรับคุณสุนทรมีสุวรรณครับ
มีวิสัยทัศน์และก็มองอนาคตออก
เหล่านี้ครับทางกองทุนเองก็ยินดีที่จะสนับสนุน
เป็นสื่อรุ่นใหม่เนี่ยทำออนไลน์อย่างเดียวแล้วก็มีพื้นฐาน
สื่อมวลชนในภาคต่างๆนั้น จะได้ นำเสนอข่าวอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่เจอ fake news นะครับตาม
รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับ
ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ฉะนั้นเนี่ย
กับสมาคมแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมาคมเนี่ยจะผลิตท่าน นายกเนี่ยคลุกคลีกับวงการ กำลังถล่มกันแหลกลาเลยคือเรื่องของรัฐธรรมนูญ นะครับก็ฝากเป็นแนวเป็นนโยบายของคงเล่าให้ฟังเป็นแนวคิดนั้นเองว่า
พี่ภาพเคลื่อนไหวเก็บภาพไปเลยนะครับ การดีๆของเราแบบนี้ให้เกิดขึ้นเราก็มากันครบถ้วนนะครับ ติดตาม PBS ทางช่อง 7 นะครับรวมถึงอีกหลายช่องทาง TNN
โครงการรู้เท่าทันสื่อกีฬานะครับ โดยสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ก็มีวัตถุประสงค์ก็อยากจะให้ สื่อรุ่นเก่านะครับ สื่อกลางเก่ากลางใหม่ หรือกระทั่งสื่อรุ่นใหม่ก็ตามเนี่ยได้มาเรียนรู้ในเรื่องของกฎหมาย เรื่องของการอัปเดต เทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็อัปเดตในเรื่องของจริยธรรมระเบียบต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในคู่มือในการที่เข้าไปอบรมสัมมนาในครั้งนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยจะได้มีองค์ความรู้ ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะเป็นสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์และก็เป็นสื่อที่ดี ซึ่งก็ได้รับทุนจากทางกองทุน พัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยมาขับเคลื่อนโครงการนี้ให้เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เราจะจัดทั้งหมด 4 ภาคของประเทศนะครับ ในการ อบรมในครั้งนี้นะครับ
สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ที่มีเครือข่ายในระดับประเทศนะครับที่ใกล้ชิดกับ แหล่งข่าวหรือว่าคอนเทนต์ในพื้นที่นะครับที่เป็นจุดแข็งอยู่แล้วในเรื่องของการนำเสนอข่าวกีฬานะครับ ซึ่งการอบรมครั้งนี้เนี่ยก็จะไปหนุนเสริมความรู้ความเข้าใจในเรื่องของกฎหมายใหม่ๆตามที่ท่านนายกได้พูดนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทางกองทุนคาดหวังนะครับ หลังจากได้รับการอบรมแล้วก็คือเรื่องของการ มี แรงบันดาลใจใหม่ๆ หรือว่ามีวิธีการเล่าเรื่องใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ที่อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคมนะครับ เพิ่มเติมที่จะเป็นการขยายสื่อดีนะครับ ตามเจตนารมณ์ของกองทุนนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ดีๆ ที่มีคุณภาพในพื้นที่เนี่ยพี่ๆสื่อมวลชน ในพื้นที่ในระดับจังหวัดเนี่ยจะเข้าใจและอยู่กับเนื้อหาที่ดีอยู่แล้วนะครับผมคิดว่า ในระหว่างทางที่ มีการอบรมเนี่ยเราอาจจะได้เนื้อหาใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ที่มีคุณภาพที่สามารถจะมีพื้นที่ให้กับคนในสังคมได้เรียนรู้และก็เกิดแรงบันดาลใจในอนาคตครับอันนี้ก็ทางกองทุนก็คาดหวังว่า เครือข่ายพี่ๆจะได้สร้างสรรค์พื้นที่ข่าวหรือว่านำเสนอที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมในอนาคตต่อไปครับขอบคุณครับ